สวัสดีครับ อยู่กับช่างรีวิวนะครับสำหรับวันนี้จะมา ดูนะครับว่าหลังจาก ที่เราล้างลิ้นปีกผีเสื้อไปแล้วก็ล้าง แอร์โฟร์ ไปเนี่ยอาการของรถเป็นยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ เราล้างไปนะครับ รถเราเนี่ยรอบมันจะสูงอยู่ประมาณวันหนึ่งนะครับ แล้ว หลังจากนั้นนะครับรอบเดินเบาจะมาเป็นปกติ แล้วถามว่าอาการของรถเนี่ยหลังจากที่ล้างแล้วเป็นไงบ้างนะครับก็คือรอบเดินเบาเนี่ย จะ นิ่งขึ้นนะครับไม่สวิง แล้วก็เวลาเรากดคันเร่งเนี่ย รถมันจะพุ่ง ไวกว่าเดิมนะครับ คือรอบมันจะพุ่งไวกว่าเดิม เนี่ยครับ กดขึ้นสะพานแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่เราจะล้างเนี่ยต้องรอรอบนะครับ แต่พอเราล้างเสร็จแล้วนะครับรอบมันมาไวมากเลยนะครับ ขนาดผมเปิดอีโคนะครับ เนี่ยเมื่อกี้เร่งขึ้นสะพาน ข้ามแยกรัชโยธินนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวจะเหยียบขึ้นสะพานให้ดูนะครับ โอ้รอบขึ้นมาเร็วมากเลยนะครับ ต่างจากเดิมเยอะเลยนะครับ ก่อนล้างเนี่ยเราเหยียบกดคันเร่งไปเนี่ยรอบกว่าจะขึ้นนะครับ แต่ว่าพอล้างลิ้นปีกผีเสื้อเสร็จแล้วก็ล้าง แอร์โฟร์ เสร็จเนี่ย รอบมันจะมาไวมากเลยนะครับ นี่นะครับจอดติดไฟแดงใส่เกียร์อิน เห็นไหมครับว่า รอบของเครื่องยนต์นิ่งมากนะครับ คืออาการของรอบสวิงหรือว่ารอบตกเนี่ย หายไปทันทีนะครับ คือไม่ต้องทำอะไรมากนะครับแค่ล้างปีกผีเสื้อแล้วก็ล้าง แอร์โฟร์ นะครับ ทำเองก็ได้นะครับ เข็มวัดรอบไม่สวิงเลยนะครับ คือการที่เราล้างปีกผีเสื้อแล้วก็ แอร์โฟร์ นะครับจะช่วยในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองการประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเวลาเรากดคันเร่งเนี่ยรถเรามันเร่งไปตามรอบที่เราต้องการนะครับมันจะไม่หนืดเหมือนตัวลิ้นปีกผีเสื้อสกปรกนะครับมันก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดน้ำมันด้วยครับรอบนิ่งมากเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ